บ่พากินข้าวบ่อัด
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกเราข่าวหน้าเกี้ยวนี่เป็นไหม พันนางน้อยนะครับทุกท่านกำลังจะสุกแล้วนะครับผมตัวงามงามเห็นไหมครับ
มันม่อน ม่อนบ่อ่อน อ่อนจะมามันกินบ่
เราเลี้ยงดีอยู่นะครับ
มันเหี่ยวกินบ่ทัน
นี่เป็น
ต้องให้ม่อน
พันขี่ใส่ตัวนี้ เอาเป็นอย่างช่างมันสุกคือเก่า มันอยากออกจากไปลงด้งแล้วนี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ที่ <coughs> ให้ยายเลี้ยงไว้นะครับทุกท่านนี่ครับ มันตัวใหญ่อยู่นะครับทุกท่านแล้วก็รังก็ใหญ่อยู่ก็คืออยู่ที่เราเลี้ยงเนาะถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์มันก็ใหญ่ ไปดูทางนั้น <coughs> ขยับไปนี่คือ เป็นพันนางน้อยนะครับผมเนี่ยนอนใหญ่ก็คือเริ่มสุกเดือนแล้วนะครับทุกท่าน สุกเดือนแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็จะสุกหมด ตัวไม่ได้เล็กมากนะครับทุกท่านใหญ่อยู่นะครับผมแต่ก็สวยนะครับผมเป็นนางน้อยทีนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กเนี่ยอันนี้เป็นนอน นอนสามลุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะนอนใหญ่ประมาณภายในสองวันนี้นะครับผมก็ขยายออกไปอันนี้เป็นปากเอามาให้แม่นี่เลี้ยงนี่ปากไม่ใหญ่นะครับผมเพราะว่าแม่บอกว่าแม่ไม่เอาเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ไหวเนาะเพราะว่ามันมีไหมพันธพิมพ์สยามช่วงนั้นด้วยนะครับผม นะครับ
บ่หนีแล้วบ่
ไม่เตอร์นะครับผมแข็งแรงนะครับผม
นึกว่ามาตากอยู่ อ้าว
ไม่มีเตอร์ไม่มีตายเลยนะครับผม ก็แบ่งกันเลี้ยงหลายคนอยู่
นั่นออก ออกบักกัน
ว่าตัวมันหาวนี้หรือยัง รุ่นใหญ่ฮะ หาวของแม่ของหาวของแม่อยู่บ่ รุ่นใหญ่เดี๋ยวมาเลือกออกเลือกเอาตัวที่มันใหญ่ออกเพราะปนหลายรุ่น นี่ครับ นี่เป็นไหมนอนสาม วัยนอนสามลุกวันนี้นะครับผม เดี๋ยวอีกสองวันก็จะนอนใหญ่นะครับผม รังใหญ่อยู่เด้อนางน้อยนั่นถ้าแบบว่าเราเลี้ยงให้สมบูรณ์นะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็พันธุ์รุ่นเดียวกันนะครับผมที่คำส่งให้พี่ๆไปเลี้ยงนะครับผม
มันไปนั่งทั้งเย็นเย็นอาม
เพราะเราให้ยายหลอดนะครับผม
ขึ้นไปนั่ง
ให้แม่หลอดเลี้ยงนะครับผมตรงนี้
บ่ได้เกี่ยงหยังดอก เย็นดีงั้นลงมา
<laughs> มันกินอาหาร
ไหนมัน
น่ารัก
มันเป็นกระเบื้องมันเย็น
ใบมอนอยากอ่อนเนี่ย แม่ว่าเปลืองมอนปันใดแล้ววะแม่
มันถอยม่อนไว้บ่
อืมว่าต้องเร่งมันดอกพ่อเดี๋ยวมันใส่ล่ะ มื้ออื่นก็สุกเบิดมันโคบอยู่เด้ มันบ่ค่อย